สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักนะวันนี้เดี๋ยวหน่อยจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการมาดูกันว่าโชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตนะคะ แสดงว่าสถานะของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่มีคู่นะคะ <laughs> โสด พ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือว่าอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นในกรณีที่ ยังไม่มีคู่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าโชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิต ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ค่ะ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็น โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิต อ๋อ คนคนนี้เป็นคนที่ ในชีวิตของเขาหน่อยว่าประสบความสำเร็จในระดับที่อยู่ในจุดที่สูงแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะคะ จากคนรอบข้าง เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการ มีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ แล้วตอนนี้ชีวิตของเขาอยู่ในจุดที่มีความเสถียร สามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ สามารถที่จะ balance บริหารนะคะ ชีวิตของตัวเองได้ อยู่ในจุดที่แบบ ทุกอย่างมันมีความลงตัวแล้วอะนะคะ เหมือนกับประมาณว่าการงานการชีวิตของฉันมีความพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางตามล่าหาคนที่จะเข้ามาเป็นคู่รักคู่ชีวิต นะคะ เป็นคนที่พร้อม นะคะ เพราะเขาบอกว่าการที่เราจะมีความรักถ้ามีในเวลาที่พร้อมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ perfect มากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะดูง่าย มันจะดูไหลลื่นนะคะ ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ คนคนนี้จะมีพลังงานของความเป็นคนที่มี passion นะคะ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ ถ้าเผื่อได้ลงทุนทำอะไรเนี่ย จะทำอย่างจริงจังตั้งใจ มี passion มีเป้าหมายในชีวิต เป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยนะ มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนรอบข้าง มีความโดดเด่นนะคะ ในตัวเอง คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าตั้งเป้าหมายอะไรไว้ หรือถ้าเขาคิดอยากที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของเราจริงๆเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ความพยายามเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ ระหว่างทางเขาก็พร้อมที่จะไฟนะคะ ถ้าเขาได้มั่นใจแล้วว่าเขาได้พบเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ The World คนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่ได้พบเจอจากการเดินทางนะคะ หรืออาจจะทางโลกออนไลน์ คนคนนี้เหมือนกับเป็นคนที่ หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณอาจจะ คุณเนี่ยอาจจะได้ใช้กระบวนการแห่งการกดแรงดึงดูดนะคะ manifest กันเดินนะคะ หรือว่ามันเป็นพลังงานดึงดูดกันเข้ามาน่ะ นะคะ เหมือนกับเป็นคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกันนะคะ ได้พบได้เจอกันในเวลาที่คุณก็พร้อม เขาก็พร้อมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่เจอทางโลกออนไลน์ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงสังคม อยู่ในวงล้อมที่ได้อยู่ใน community นะคะ มีการติดต่อ มีการประสาน มีการติดต่อ มีการพูดคุย หรือว่า มีสิ่งที่เชื่อมโยงนะคะ มีสิ่งที่เชื่อมโยงนะคะ เชื่อมต่อ คำว่าเชื่อมโยงที่นี้อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้ ที่คุณได้เข้าไปนะคะ พาตัวเองเข้าไป พาตัวเองเข้าไปแสดงตัว พาตัวเองเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของ community นั้นๆ แล้วเขาก็อยู่ในเครือข่ายอยู่ใน community นั้นน่ะ มันเป็นการเห็นกันน่ะนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากกระบวนการทำงาน การติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์ หรือว่าการเดินทางนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ แล้วคนคนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความ เพียบพร้อมนะ เป็นคนที่วางแผนระยะยาวกับชีวิตน่ะ ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ เป็นคนที่ ทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียว หน่อยว่าเขาเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและในชีวิตไม่พอนะ เขายังเป็นคนที่วางแผนนะคะ ชอบเป็นคนที่ชอบที่จะวางแผนมองการไกลนะคะ แล้วก็มีความสุนทรีในตัวเอง บางคนก็อาจจะเนี่ยอาจจะได้ไปพบไปเจอกันในร้านกาแฟคาเฟ่ คือการที่เราได้ออกเดินทาง การที่เราได้พาตัวเองออกไปในสังคมใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ แล้วคนคนนี้โอ้โห เหมือนเขาได้ก้าวข้ามผ่าน บางคนน่าจะเป็นคนที่ได้ก้าวข้ามผ่าน ชีวิตที่มันอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จ มาก่อนนะคะ ก็บางคนอย่างที่หน่อยว่า บางคนเนี่ยเห็นประสบความสำเร็จแบบนี้มีการวางแผนในชีวิตนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย บางทีเนี่ยกว่าจะมาเป็นเขาได้ทุกวันเนี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ มันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนถ่าย คำว่าเปลี่ยนถ่ายในที่นี้บางคนนะคะ เขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับการมีชีวิตคู่นะคะ หรือว่าเคย แต่งงานมาก่อนนะคะ หรือเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนที่เคยอยู่ในจุดที่ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ เป็นจุดที่ ใช้ชีวิตไปแบบยังไม่มีจุดหมาย แต่เขาก้าวข้ามผ่านมายืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะว่าตัวตนของเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็สำเร็จได้ด้วยตัวเขาเอง คนคนนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่า Temperance อาจจะมีการเดินทางมาหากันนะคะ เริ่มต้นอาจจะพบเจอกันทางโลกออนไลน์ หรือพบเจอจากการเดินทางและได้มีการขอ contact กัน เขาอาจจะพบเจอคุณในร้านกาแฟ ในสถานที่ที่คุณเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวนะคะ หรือบางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย หรือพาตัวเองท่องโลกออนไลน์แล้วได้พบได้เจอ contact แล้วพูดคุยกัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเดินทางนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือเขาจะมาพบนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณอีกครั้งนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตคุณ โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำ มีสภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะนะคะ มีความแข็งแกร่งในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตอนนี้อยากผ่อนคลาย อยากจะมีใครเข้ามาแล้วได้เดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ ไปนั่งนะคะ นั่งชิลไปท่องเที่ยว ไปตามสถานที่ต่างๆอ่ะ เหมือนกับ ทุ่มเทร่างกายจิตใจเพื่อการเพื่องานมาเต็มที่ละ ตอนนี้ขอนะคะ ใช้เวลาในการที่อยากที่จะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกอะไรประมาณนี้ โอ้โห มีความเป็นไปได้นะ The Empress เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆเลยอะนะคะ ที่คุณได้พบเจอกับเขาเนี่ยนะคะ อันนี้ The Empress คือบางคนอาจจะถึงขนาดที่แบบว่าเจอกันปุ๊บปั๊บรับโชคเลยก็มีนะคะ แต่ว่าก็ให้ระวังดีๆนะ เพราะว่า The Empress มันมีความเป็นไปได้ว่าอาจ มีการแบบ นะคะ การตั้งท้องกัน มีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณสองคนจะมีการ spark กันอย่างรวดเร็วอะถ้าได้พบได้เจอกันแล้วอะนะคะ เหมือนกับต่างคนต่างมาเจอกันในเวลาที่ใช่อะนะคะ แล้วก็คุยกันถูกคอนะคะ เขาก็ มีโฟกัสกับคุณน่ะนะคะ อยากที่จะมาตั้งรกราก มีความเป็นไปได้ว่าจะมีใครคนหนึ่งนะคะ เดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตกลงปรงใจกัน มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะทนุถนอม เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีจังเลยอะถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะรู้สึกโชคดีจังเลยที่มีคนเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกเหมือนดูแลนะคะ เอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีอะนะคะ นี่เห็นไหมคนคนนี้เขาเล็งคุณไว้อยู่แล้ว มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นคนที่ได้ contact กันแล้ว อาจจะ contact กันในลักษณะของ ตอนแรกอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรกันน่ะนะคะ หรืออาจจะมีการ อยู่ในวงของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้นานๆเจอกันที รู้ว่าคนเนี้ยอยู่เป็นตำแหน่งนี้อยู่ที่นี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย นะคะเขาเล็งคุณไว้อยู่แล้วอะนะคะ คุณก็อยู่ในจุดที่มีความสุขของคุณนะ อยู่ในโลกในพื้นที่ของคุณอย่างมีความสุข เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาแบบมีความสุขประสบความสำเร็จอะพอเวลาหนึ่งอะต่างคนต่างรู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนเดินเคียงข้างกันแล้วอะเห็นไหมคะ ต่างคนเนี่ยเขาแอบส่องแอบมองกันด้วยนะ มีความเป็นไปได้ว่าเจอกันทางโลกออนไลน์ก็หนักหนักไปทางโลกออนไลน์ด้วยเหมือนกับประมาณว่า เจอกันทางชีวิตจริงเนี่ยแหละ แต่เพียงแต่ว่าพอมี contact หรือว่าเขาอาจจะไปสืบไปค้นนะคะ ข้อมูลของคุณเราได้รู้แล้วเข้ามาส่องส่อง story นะคะ ดูโพสต์ของคุณที่เป็นโพสต์สาธารณะ ถ้าบางคนเป็น contact กันแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ มากยิ่งขึ้น เหมือนเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่อะนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ โอ้โห judgment นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าอีกไม่นาน โอ้โห judgment ตรงกับ the world ค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยนะคะ เขาจะมาทำให้คุณได้รู้อะนะคะ judgment คือการป่าวประกาศผลของการกระทำคือเขาจะมาทำให้คุณได้รู้ ตอนนี้แอบส่องแอบมองแล้วกำลังเตรียมการอยู่นะคะ โอ้โห โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามา ความเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้นะคะ อย่างที่หน่อยว่า เขาน่าจะเคยผ่านนะคะ ช่วงอาจจะเลวร้ายที่สุดมาในชีวิต หรือเคยผิดหวังเสียใจจนไปโฟกัสกับการทำงานไปโฟกัสกับการสร้างเนื้อสร้างตัวปิดบังปิดใจตัวเองมานาน แต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขารู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนจริงๆอ่ะหน่อยว่าเขาจะก้าวเข้ามา เหมือนกับ การที่เราจะเจอใครคนที่ใช่เนี่ยบางทีมันหน่อยว่ามันไม่ต้องใช้เวลานานมากนะคะ เพราะบางคนเนี่ยศึกษากันมานานพอสุดท้ายแล้วนะคะ ตกลงปรงใจแล้วสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะไปกันได้อะแต่กับบางคนนะคะ มาเจอกันในเวลาที่ใช่ มาเจอกันในเวลาที่คนหนึ่งก็พร้อมนะคะ มีพร้อมครบสมบูรณ์ ในอีกคนหนึ่งก็มีพร้อมครบสมบูรณ์ แต่ว่าแค่อยากจะมีใครสักคนเคียงข้าง อยู่เป็นกัลยาเขาเรียกว่าอยู่เป็นกำลังใจ อยู่เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนรู้ใจ เป็นแบบ เป็นที่ฮีลใจอะไรอย่างเงี้ย เป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างเงี้ย พอเจอกันแป๊บเดียวอ่ะ บางทีอ่ะนะคะ คุยกันแป๊บเดียวคลิกกันติดนี่คือแบบตกลงปรงใจกันได้เลยอ่ะนะคะ นะคะ เห็นไหม หน่อยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามานะเขาเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาได้ดูเรื่องราวของคุณ เขาได้พบได้เจอกับคุณ เขาได้อยู่กับคุณ แล้วเขารู้สึก เขาได้เป็นตัวของเขาเองอ่ะ อันนี้สำหรับใครที่ได้คุยกันแล้วนะ สำหรับใครที่ได้คุยกันแล้ว เขาจะมีความ เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเหมือนกับคนที่ได้แบบปลดปล่อยการเป็นตัวของตัวเอง การที่เราได้อยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่ได้อยู่กับคนที่เรายังเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น นะคะ แล้วเขาก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขารู้สึกตะขิดตะขวงใจอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอคนคนนี้ ใครที่ยังไม่พาตัวเองออกไป present หรือออกไปสู่โลกภายนอกนะคะ ก็นะคะออกไปบ้าง เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปตามร้านนะคะ คาเฟ่ ไปสถานที่ที่แบบมีคนที่อยู่ในประเภทที่คุณต้องการอยากที่จะพบจะเจอก็ได้นะคะ เดินห้างสรรพสินค้า ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย backpack หรือว่าไปตามสถานที่ที่แบบมีคนเขามาร่วมกิจกรรมอะไรกันน่ะ มันหรืออาจจะเข้าร่วมนะคะสัมมนาอบรมหรืออะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรที่คุณสนใจเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอ่ะ มันจะทำให้คุณได้พบได้เจอกลุ่มคนคนนี้ในกลุ่มก้อนที่คุณพาตัวเองเข้าไปนะคะ เพราะว่าคุณก็เล็ง คุณก็เล็ง เขาก็เล็ง เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้จักคุณแล้ว มี contact กันแล้วนะคะ เขาก็จะนะคะ ตั้งหน้าตั้งตานะคะ ตั้งใจเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่จะก้าวเข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุยกันถูกคอคุยกันแล้วไปในทิศทางเดียวกันนะคะ บางคนน่ะคบกันแบบ คุยกันออนไลน์กันมานานอะไรอย่างเงี้ย คุยกันมานานเป็นพื้นที่แบบได้คุยให้กำลังใจนะคะ เป็น safe zone อะไรอย่างเงี้ย คุยกันแล้วรู้สึกทำให้ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย คุยกันมาตั้งนานบางทียังบางคนนะ ยังไม่เคยได้มาพบเจอตัวจริง บางคนก็อาจจะวิดีโอคอลกัน บางคนก็ยังไม่ได้พบเจอตัวจริงกันเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าเป็นคนใน contact ที่บางคนน่ะ เราไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะพุ่งตรงมาที่เรา แต่เขาน่ะพุ่งตรงมาที่เรา แต่เราอ่ะไม่รู้ เพราะว่าเขาอาจจะแอบส่องแอบมองเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่การที่เรามีใครสักคนในชีวิตแล้วเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่ทำให้เราได้มีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองต่างคนต่างฝ่ายต่างยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นน่ะ มันเป็นอะไรที่ happy มากๆเลยนะคะทุกคนนะคะไพ่ออกมาค่อนข้างดี เอาเป็นว่าก็น้อมรับพลังงานนี้นะคะ แล้วก็พอเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะทำตัวเองให้มีความสุขเพื่อที่จะดึงดูดคนที่เขาก็มีความสุขและมีความสมบูรณ์ในแบบที่แบบฉบับของเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันนะคะ เป็นว่าไหนเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย